มาครับมื้อนี้ได้ผัดหอยแมลงภู่สู่ลูกสาวกินครับ มาพี่น้อง มาแซ่บๆนำกันครับ อืมบักพริกก็ลืมเด็ดกวน เด็กกินบักพริกได้แล้วครับ ใหญ่แล้ว อืมพอแล้วสิเผ็ดโพด เทียมครับ ใส่น้ำมันมัน จุดไฟ ยังบ่ลูก เฮ็ดตะโกในห้องบ่ล่ะ <laughs> ลูกสาวอยากกินผัดหอยครับ มาตอนนี้ลงมัน บักหอยใส่แล้วลูก เอาเตรียมบักหอยมาให้ไว้ให้พ่อเด้อ เดี๋ยว เชฟแคมแคม ให้พ่อเท่บ่ นะ ตัว ส่งบ่ลูกส่งบ่ส่งบ่ <coughs> โอ้ นะ เดี๋ยวน้ำตาลให้พ่อ เดี๋ยวเอาช้อนตัวเออนี่ละเอาช้อนมา เอาไปทางนี้กันเลย ใส่ซีอิ๊วลงไปซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับ น้อย น้ำมันหอย เพื่อความกลมกล่อม ผัดให้เข้ากันครับ อ่ะเดี๋ยวน้ำตาลให้หน่อยพี่น้อง เดี๋ยวหยอดน้ำจักหน่อยครับ พอได้ราดข้าว คือไรเนี่ย อื้อหือ ยุงก็หลายครับพี่น้อง อีหล่าระวังยุงกัดขาเด้อ เอาใส่ผักค่ะ หยิบลงเลย ใส่เลย หยิบใส่ เออ ยืนขึ้นเลย จิ้มเลย เออ เอาใส่ให้หมด เออ คนครับ ใส่โหระพาครับ นี่เป็นผักโหระพาด้วยครับ อืม หอมบ่ ชิมเบิ่ง อ่ะ โอเค แซ่บแล้วครับ โอเค very good แซ่บแล้วครับผม